ให้สะอาดนะ
เฮ้ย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 ยังไม่โดน
เฮ้ยข้างเข้าข้างเข้าอัดอัดข้างเข้าเว้ย
เดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึงอัดอัดอีกตัวนึงเว้ย
ไม่ไม่มีใส่กระสุนเร็ว
เฮ้ยตกใจเฮ้ย
ไม่มีใส่กระสุนเร็ว
เอาใครน่ะใครน่ะ เอากูเข้าผิดบ้าน <laughs> กด F เยอะไป
โอ้ย กระสุน
กูยิงใครวะ ขอบคุณครับสำหรับคนติดตามนะผม
มาอยู่บ้านเลยมาถึงใครถึงบ้าน
เออเล่นมาบาลงบาเลตอ่ะยิงไม่โดนก็ไม่ได้ยิงอ่ะ
ตัวท้าย
เอ้าเราไม่ได้เหรอตอนเมื่อกี้
เออเออเออ
เอ้าไม่ได้อุตส่าห์ยิงล้อไม่ยกกามไม่ยกขากระสุนเรา
ขวามือขวา
เออโดนสะเก็ด damage จากตรงไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ user ที่อยู่กับเรานะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ user ที่อยู่กับเราแล้วผม
เออกลางตัวหนึ่งพี่เจ็บละ
สอง ยิงไม่ตายนะ
ไม่ตายด้วย กี่วันพี่ร้อยสามสองวันเดียวใช่ปะ
โอ้ยเยอะ
มีตัวหนึ่งเหรอพี่ โอ้โห สวย เหลือกลางนะพี่ตรงกลาง เหลือตัวเดียวแล้วพี่เจ็บแล้วตอนเนี้ยที่พี่ยิงอ่ะทางกลาง
ดูบอลดูบอลดูบอลก็เป็นสะพาน เฮ้ยยาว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 
ไง ผมว่าไงเมื่อกี้ยิงกับพี่อยู่เมื่อกี้
เออมันที่มันไม่ตายตรงกลางนั่นแหละ ที่คู่หมดเลยนะเออ